ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่า UX UI Design เนี่ยมันจะช่วยให้ผลิตภัณฑ์ องค์กรหรือธุรกิจสร้างคุณค่าอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้บ้างครับทำไม UX UI ถึงมีความสำคัญ ทำไมคนยุคใหม่หรือธุรกิจยุคใหม่ถึงให้ความสำคัญกับศาสตร์ที่เรียกว่า UX Design และก็ UI Design กันมากขึ้น วันนี้ผมมีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ สวัสดีครับ ผมพีรพลตันจยะนะครับ ปัจจุบันเป็นผู้สอนของทาง borntodev เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน UX UI Design ครับ ผมขอเริ่มด้วยเรื่องเล่าของฝั่ง UX Design ก่อนครับ เราจะมาดูใน Case Study ของ UX Design ว่ามันมีความสำคัญยังไง ทำไมธุรกิจถึงจำเป็นที่จะต้องมี UX Design ครับ Case Study แรกที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังครับ มันเกิดขึ้นกับผู้ออกแบบเครื่อง MRI Scan ชื่อ Mr. Doug Dish ครับ ทุกคนรู้จักกับเครื่อง MRI Scan กันไหมครับ ถ้าทุกคนนึกภาพไม่ออกครับ มันคือเครื่องสแกนใหญ่ๆ เป็นท่อใหญ่ๆเลย แล้วก็มีรูอยู่ตรงกลาง ซึ่งปกติแล้วเราจะให้ผู้ป่วยนอนบนเตียง แล้วตัวเตียงเนี่ยก็จะ feed เข้าไปในเครื่องเครื่องนั้น โดย MRI Scan เนี่ยมันเป็นเครื่องที่เราสามารถสแกนอวัยวะทั้งร่างกายไปพร้อมๆกันได้ครับ คุณดักดิชเป็นหัวหน้าทีมออกแบบของเครื่อง MRI Scan ครับเขามีความภูมิใจในผลงานของตัวเองมากครับ เขารู้สึกว่าไอ้เครื่อง MRI Scan ตัวเนี้ยมันช่วยผู้ป่วยได้มาก ช่วยให้โรงพยาบาลสามารถวิเคราะห์และก็วินิจฉัยโรคของผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกครั้งที่คุณดักดิชมีโอกาสเอาเครื่อง MRI Scan ไปติดตั้งในโรงพยาบาล คุณดักดิชจะรู้สึกภูมิใจและก็เป็นความสำเร็จของตัวเองในระดับหนึ่งเลยครับ แต่ว่ามันมีเหตุอยู่ครั้งหนึ่งครับ เมื่อคุณดักดิชเนี่ยเอาเครื่อง MRI Scan ตัวเนี้ยไปติดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับ ตอนที่แกเดินออกมาจากห้องที่แกเอาเครื่อง MRI Scan ไปติด แกพบว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งอยู่ครับ คือมีลูกเนี่ยที่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปใช้บริการเครื่อง MRI Scan สิ่งที่เกิดขึ้นครับ เด็กคนนั้นเนี่ยกอดขาพ่อแม่แล้วก็ไม่ยอมปล่อยเลย พ่อแม่แล้วก็ทางพยาบาลแล้วก็บุรุษพยาบาล พยายามชักชวนพยายามปลอบโยนยังไง เด็กก็ไม่ยอมเข้าไป คุณดักดิชก็เลยมีความสงสัยครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นครับคุณดักดิชได้มีโอกาสไปพูดคุยกับทั้งคุณหมอ พยาบาล บุรุษพยาบาล แล้วก็เจ้าหน้าที่เทคนิคที่เป็นผู้คุมเครื่องในห้อง MRI Scan เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่เด็กเข้าไปใช้เครื่อง MRI Scan เด็กจะมีความวิตกแล้วก็รู้สึกหวาดกลัว เด็กจะมีความรู้สึกไม่ไว้ใจ เพราะว่าในเครื่อง MRI Scan เนี่ยมันมืดมาก แล้วก็มีเสียงดังกึ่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 งตลอดเวลา เด็กจะรู้สึกกลัว แล้วก็ไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ในห้อง MRI Scan หลาย ๆ ครั้งโรงพยาบาลจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องเอาสายรัดมาล็อกตัวเด็กไว้ หรือถึงขั้นที่จะต้องวางยาสลบเด็กคนนั้นเลย นี่เป็นปัญหาครับที่คุณดักดิชรู้สึกว่าเขาจำเป็นที่จะต้องใส่ใจมัน แล้วก็อยากที่จะแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังด้วย จนคุณดักดิชครับได้ไปพบกับการอบรมในหัวข้อของ Design Thinking จาก D School นะครับ หลังจากที่คุณดักดิชได้เข้าร่วมอบรมครั้งนั้น เขาก็เห็น solution ใหม่ที่น่าสนใจ ที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับ User ได้อย่างตรงเป้ามากขึ้น คุณดักดิชได้นำกระบวนการของ Design Thinking เนี่ยไปใช้งานในองค์กรของตัวเองครับ แล้วก็ทำให้ทีมของตัวเองมุ่งโฟกัสที่จะแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง solution ที่ได้มาครับมีความน่าสนใจมาก วิธีการเนี่ย มันง่ายมากเลยครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแก้เครื่อง MRI สแกนแต่อย่างใดเลย วิธีการแก้ปัญหาของคุณดักดิชครับ นั่นก็คือคุณดักดิชเปลี่ยนเครื่อง MRI สแกนให้กลายเป็นเรือโจรสลัดครับ มีการติดสติ๊กเกอร์ในห้องทำให้ตัวเครื่อง MRI สแกนเนี่ยกลายเป็นเรือโจรสลัดขึ้นมา ไม่เพียงแค่นั้นครับ ยังมีอีเวนท์ที่เจ้าหน้าที่เทคนิคที่คุมห้อง MRI สแกนจะต้องทำอีเวนต์นี้กับเด็กก่อน โดยมีการชวนเด็กไปทำกิจกรรมต่างๆ ไปเล่นเกมต่างๆ ก่อนที่จะเข้าเครื่อง MRI สแกนสร้าง story ครับ เหมือนว่าเด็กเนี่ยเป็นโจรสลัดแล้วเขาเนี่ยกำลังมุ่งไปหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ในโลกที่ลึกลับครับ หลังจากนั้นเด็กทุกคนก็รู้สึกสนุกกับห้องนี้ขึ้นมา รู้สึกสบายใจแล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้นครับ เด็กบางคนเนี่ยถึงขั้นที่พูดกับพ่อแม่เลยครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาอยากกลับมาเล่นที่ห้องนี้อีกครั้งหนึ่งได้ไหม นี่คือการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นครับ ด้วยการเอากระบวนการของ UX Design เนี่ยมาใช้ในการแก้ปัญหา แม้ว่ามันจะเป็นปัญหาเล็กๆ กับกลุ่มผู้ใช้แค่กลุ่มเดียวอะครับ แต่ว่าด้วยวิธีการด้วยกระบวนการของ Design Thinking ของ UX Design มันก็เลยเกิด value ที่สำคัญครับ หลังจากนั้นโรงพยาบาลทั่วโลกก็เอาคอนเซปต์แล้วก็ไอเดียเนี่ยไปใช้งานกับเครื่อง MRI Scan ที่ให้บริการกับเด็กโดยเฉพาะครับ เคสที่ 2 ครับ ทุกคนรู้จักกับ Dropbox ไหมครับ เคยได้ยินชื่อ Dropbox กันใช่ไหมครับ แน่นอนครับ มันคือ Cloud Storage ที่เราเอาไว้ฝากไฟล์ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่ามันมีที่มาอย่างไง จุดเริ่มต้นของ Dropbox อย่างที่เรารู้กันว่าเวลาที่เราจะทำ Cloud Storage หรือทำระบบ Cloud สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของเงินทุนในการสร้างระบบ Cloud มันเป็นเรื่องยากมากนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นที่ต้องใช้เงินจำนวนมหาศาล ผู้ก่อตั้งของ Dropbox เขาเริ่มไอเดียเนี่ยด้วยวิธีที่ง่ายและก็มีประสิทธิภาพมากเลยครับ เขาเริ่มสร้างหน้าเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งขึ้นมา เป็นหน้าเว็บไซต์แบบโล่งๆเลย และทั้งเว็บอะครับมันมีหน้าอยู่หน้าเดียว ในหน้าหน้านั้นนะครับมีชื่อแนะนำว่าเว็บไซต์นี้ชื่อว่าอะไร แล้วตรงกลางมีกรอบวิดีโอเล็กๆอยู่ ซึ่งตัวกรอบวิดีโอเล็กๆเนี่ยมันคือวิดีโออธิบายวิธีการใช้งาน service ที่ผู้ใช้จะได้เจอหลังจากที่ได้ใช้ Cloud Storage ของ Dropbox หลายคนอาจสงสัยอ้าวเขาเอาเวลาไปพัฒนาซอฟต์แวร์ตอนไหน หรือเขาเอาเวลาไปสร้างระบบได้ยังไง เพราะที่สำคัญครับคือมันไม่มีระบบครับ มันไม่มีการทำเขียนโค้ดใดๆ ไม่มีการ Design หน้าเว็บอะไรเลย ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวิดีโอคือภาพตัดต่อ สร้างวิดีโอแบบง่ายๆขึ้นมา 1 ตัว และตัววิดีโอเนี่ยครับมันบอกผู้ใช้ครับว่าผู้ใช้จะได้เจอประสบการณ์อะไรบ้าง ในการใช้ service ของ Dropbox หลังจากนั้นครับตบท้ายด้วยข้างล่างมันมีช่อง Text Field เล็กๆ เลย หน้าช่อง Text Field นะครับมีการระบุว่าหากคุณมีความสนใจต้องการใช้ service ของ Dropbox กรุณาใส่อีเมล เพื่อทำการ register ล่วงหน้า แล้วก็มีปุ่ม send 1ปุ่ม แค่นั้นเลยครับ สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมามีแค่นั้น ระบบด้านหลังไม่มีอะไรเลย ไม่มี service อะไรเลย ไม่มีการลงทุนทำเซิร์ฟเวอร์อะไรเลยครับ เขาใช้วิธีง่ายๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ปล่อยหน้าเว็บเนี้ยให้มัน release ออกไป หลังจากที่มัน release ออกไปไม่นานครับ ปรากฏว่ามีคนมาขอ register มากกว่า 75,000 คนครับ มีคน 75,000 คนยินดีฝากอีเมลไว้ เพื่อที่จะขอใช้ service ของ Dropbox ครับ ผู้ก่อตั้ง Dropbox เอาข้อมูลตัวนี้เลยครับ เอา Data ง่ายๆตัวนี้เลย มายื่นให้กับทางนักลงทุนครับ มาโชว์ให้กับนักลงทุนดูว่า มีคนจำนวนระดับเนี้ยที่สนใจอยากใช้ service ของ Dropbox หลังจากนั้นครับ ผู้ก่อตั้งของ Dropbox ทั้งสองคนก็ได้รับเงินทุน และเอาเงินทุนก้อนนี้ครับไปใช้ในการสร้างตัวระบบของ Dropbox ขึ้นมาจริง ๆ ครับ เห็นไหมครับว่ามันเรียบง่ายมาก การเอา UX Design มาใช้ มันทำให้คุณไม่จำเป็นต้องลงทุน เพื่อที่จะพิสูจน์ไอเดียของตัวเองเลย คุณลงทุนด้วยเงินที่น้อยที่สุด และคุณสามารถที่จะดึงนักลงทุนจำนวนมหาศาลมาได้ ด้วยการพิสูจน์ว่าสิ่งที่คุณทำไอเดียที่คุณคิด มันมี user อยู่จริง ๆ และนั่นคือจุดแข็งของการทำ UX Design ครับ หัวข้อต่อมาครับ เมื่อกี้ผมได้พูดถึง UX Design ไปแล้ว อันนี้ผมจะมาพูดถึงเคสของ UI Design บ้างครับ UI Design เนี่ยผมมีเคสคลาสสิก 2 อันเลยครับที่น่าสนใจ เคสแรกของ UI Design ที่น่าสนใจครับ อันนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันอย่างแน่นอน มันคือเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Google ครับ Google น่าสนใจยังไง UI Design ของ Google น่าสนใจมาก อย่างที่ทุกคนเห็นและคุ้นเคยกันครับ มันประกอบด้วยโลโก้ของ Google มี Text Field 1 ช่อง เอาไว้ใส่ key ในการค้นหาที่คุณต้องการค้นหา แล้วก็มีปุ่ม 2 ปุ่ม เต็มที่ที่สุดก็มีช่องสำหรับการเลือกภาษาด้านล่างอีก 1 บรรทัด เห็นไหมครับ ด้วยรูปแบบง่ายๆ แค่นี้เลยครับ การ Design UI ที่ง่าย มีความมินิมอล มีการใช้ white space อย่างเต็มที่เลย มันทำให้ user ที่มาเห็นครั้งแรกรู้สึกว่ามันง่าย พอเขารู้สึกว่ามันมี usability สูงเนี่ย เขาก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าลองใช้เว้ย เขาเองก็น่าจะใช้ได้ ดังนั้นครับทุกคนก็เข้าไปใช้งาน มันทำให้เกิดสิ่งสำคัญครับ คือมันสร้าง word of mouth ขึ้นมาครับ word of mouth คืออะไร word of mouth คือการบอกต่อ เมื่อทุกคนที่เข้าไปใช้ Google ก็จะบอกต่อ ตัวผมก็เช่นกันนะครับ ยุคนั้น Google ไม่มีการโฆษณาใด ๆ มันเกิดขึ้นจากปากต่อปากล้วนๆ ตัวผมเองก็มีเพื่อนมาแนะนำแล้วผมก็เริ่มใช้งานตัว Google นี้ หลังจากนั้นผมก็ได้กลายเป็นแฟนคลับตัวยงของ Google ไปในที่สุดครับ เคสที่ 2 เป็นอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจ ทุกคนรู้จัก Facebook อย่างแน่นอนใช่ไหมครับ ทุกคนยังจำได้ไหมครับว่า Facebook เวอร์ชันแรกมีหน้าตาเป็นยังไง ใครที่เคยใช้งาน Facebook มาตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของการที่มันอยู่บนระบบ mobile application ใครที่เริ่มใช้งานสมาร์ทโฟนตั้งแต่ยุค iPhone 3 iPhone 3s น่าจะเคยเห็นหน้าตาเวอร์ชันนี้ นี่คือหน้าตาเวอร์ชันแรกของ Facebook นะครับ Facebook เวอร์ชันแรกทันทีที่ User กดไอคอน Facebook แล้วมันเข้ามาปุ๊บ สิ่งแรกที่คุณเห็นมันก็คือหน้าตาที่มีฟังก์ชันให้คุณใช้งานอยู่ 9 ฟังก์ชันครับ แน่นอนครับมันเป็นไอคอนง่ายๆแบบนี้เลย มันมีฟังก์ชันของการ feed ฟังก์ชันของ Profile ฟังก์ชันของ Friend ฟังก์ชันของ Message ซึ่งแต่ละฟังก์ชันผู้ใช้ก็สามารถกดแล้วก็เข้าไปทำงานได้เลย แต่ว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันก็ดูใช้งานได้นี่ แต่ในความเป็นจริงมันไม่เป็นแบบนั้นเลยครับ Facebook เวอร์ชันแรกไม่ค่อยที่จะประสบความสำเร็จในการดึงผู้ใช้งานจากผู้ใช้ที่อยู่บนเว็บเปลี่ยนมาใช้บนสมาร์ทโฟน Facebook ยุคแรกไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแพลตฟอร์มการใช้งานของผู้ใช้ให้มาอยู่บนสมาร์ทโฟนได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับ ดังนั้นเมื่อมีหน้าตาแบบนี้ครับมันก็เลยทำให้ user รู้สึกว่า เฮ้ยมันก็ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรเป็นพิเศษเลย เขาก็รู้สึกว่ามันก็คือเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งของ Facebook เท่านั้นเอง แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติครับ เพราะมันคือเวอร์ชันแรก ยุคนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่า mobile application ที่ดีควรมีหน้าตาเป็นอย่างไร UI Design ของ Mobile Application ที่มีประสิทธิภาพจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร แต่ Facebook ก็เรียนรู้ครับ เรียนรู้จากความผิดพลาดตัวนี้ หลังจากนั้นเขาทำการปรับ UI Design ครั้งใหญ่เลยครับ โดยการเปลี่ยนแค่สิ่งเดียวเลยครับ คือการเปลี่ยนหน้าหลักจากการที่กดไอคอน Facebook แล้วมาเจอ 9 ฟังก์ชัน ทันทีที่คุณกดไอคอน Facebook ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นหน้า News Feed อย่างที่เราคุ้นเคยและใช้งานกันในปัจจุบัน ทันทีแค่นั้นเลยครับ Facebook ปรับให้หน้านี้ขึ้นมาเป็นหน้าหลัก แล้วหลังจากนั้นผู้ใช้ก็เริ่มมีพฤติกรรมในการใช้ Facebook อย่างต่อเนื่อง หลายคนก็เปลี่ยนจากการใช้ Facebook บนแพลตฟอร์มที่เป็นเว็บ เปลี่ยนมาใช้ Facebook ที่เป็นแพลตฟอร์มบน mobile application และนี่คือส่วนสำคัญครับของการปรับ UI ทั้ง 2 เคสครับชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนครับว่าเมื่อคุณปรับ UI ให้มันเหมาะสม หรือทำให้ User รู้สึกหรือ touch บางอย่างในการใช้งานตัวแอปพลิเคชันของเรา พฤติกรรมของ User จะมีการเปลี่ยนแปลงครับ อย่าง Google เองก็ดึง User ให้เข้ามาใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง Facebook เองก็ปรับพฤติกรรมของ User ให้เปลี่ยนมาใช้งานบนแพลตฟอร์มสมาร์ทโฟนได้อย่างจริงจังด้วย ด้วยการเปลี่ยน UI เพียงเท่านั้นเองครับ หลังจากที่ผมได้เล่า Case Study ที่น่าสนใจของทั้ง UX และก็ UI Design ไปแล้ว ทีนี้เรามาดูความหมายจริงๆของ UX Design กันบ้างครับ ผมจะไม่พูดถึงหลักหรือทฤษฎี หรือตามตำราแบบตรงๆ ผมอยากจะพูดถึง UX Design ตามความเข้าใจของผมเลยครับ ว่า UX Design มันคืออะไร และคุณค่าของ UX Design มันคืออะไรกันแน่ UX Design ให้ทุกคนลองนึกอย่างนี้ครับ ทุกครั้งที่เราสร้างผลิตภัณฑ์สักอย่างหนึ่ง หรือสร้างนวัตกรรมขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะมีอยู่อย่างจำนวนมหาศาลเลยครับ มันก็คือไอเดีย เราจะมีไอเดียอยู่จำนวนมหาศาล อันนั้นก็อยากทำอันนี้ก็ดี ฟังก์ชันนี้ก็น่าสนใจ แต่คำถามคือเราจะเลือกไอเดียที่ดีที่สุดจากไอเดียเหล่านี้ขึ้นมาได้อย่างไร UX Design ครับมันจะตอบโจทย์เหล่านี้ได้อย่างชัดเจน เพราะ UX Design เนี่ยจะพาให้คุณเจาะลึกถึงปัญหาของ User แบบจริงจังครับว่าจริง ๆ แล้ว User เขามีพฤติกรรมยังไง เขามีความรู้สึกยังไง และเขากำลังเผชิญหน้ากับปัญหาอะไรกันแน่ เมื่อคุณเห็นปัญหาของ User ชัดเจนขึ้นครับ คุณจะเริ่มรู้แล้วว่าไอเดียไหนกันแน่ที่น่าจะหยิบจับขึ้นมา หลังจากนั้นไม่พอครับ พอคุณมีปัญหาแล้ว คุณมีไอเดียแล้ว คุณจะต้องเอาทั้งสองอย่างนี้มา match กัน และกระบวนการของ UX Design จะเริ่มให้คำตอบคุณครับว่า เมื่อคุณเอาปัญหานี้มา match กับ solution นี้แล้วสำหรับ User แล้วอ่ะมันตอบโจทย์หรือเปล่าสำหรับ User แล้วมันรู้สึกว่าสิ่งนี้โอเคจริง ๆ หรือเปล่าสำหรับ User แล้วมันรู้สึกว่าอันเนี้ยมันง่ายพอที่เขาจะใช้งานหรือเปล่า นี่คือแก่นสำคัญของ UX Design การที่เราเอา UX Design มาใช้งาน มันจะช่วยให้เราเห็น User ที่ลึกมากขึ้น เห็น solution ที่ชัดเจนมากขึ้น และเห็นภาพของผลิตภัณฑ์ของเราได้ชัดเจนมากขึ้นครับ ทีนี้ถ้าเกิดถามว่า เราจะทำ UX Design ที่ดีขึ้นมา มันต้องทำอะไรบ้าง คำถามนี้น่าสนใจมากนะครับ การทำ UX Design ให้ดี สิ่งที่ผมพบคุณจำเป็นที่จะต้องมี 5 อย่างนี้ ในการทำ UX Design ให้ดี 5 อย่างนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง อย่างแรกครับ ข้อมูลของ User การเก็บข้อมูลจาก User การดึงข้อมูลจาก User การที่คุณทำความเข้าใจ User คุณจำเป็นที่จะต้องดึงข้อเท็จจริงออกมาให้ได้มากที่สุด ยิ่งมีข้อเท็จจริงมากแค่ไหน ยิ่งมีข้อมูลที่จริงและตรงมากแค่ไหน การวิเคราะห์ประเมินและเข้าใจ User การสร้าง Empathy กับ User มันก็จะจริงและตรงประเด็นมากขึ้นเท่านั้นครับ พอคุณมีข้อมูลที่ตรงประเด็นแล้ว อันที่ 2 คุณจะต้องกล้าที่จะสร้างสรรค์ คุณจะต้องทำให้ทีมเนี่ยรู้สึกกล้าที่จะสร้างสรรค์ กล้าที่จะแลกเปลี่ยน ทุกคนในทีมจะต้องกล้าที่จะพูดไอเดียของตัวเอง กล้าที่จะแชร์ไอเดียกับคนอื่น และก็กล้าที่จะยอมรับไอเดียของคนอื่น และท้ายที่สุดคือกล้าที่จะยอมรับความล้มเหลวที่เกิดขึ้นจากไอเดียของตนเอง และไอเดียของคนอื่นครับ อันที่ 3 เมื่อคุณมีความสร้างสรรค์มากพอแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำต่อมาครับ คุณจำเป็นที่จะต้องสร้างต้นแบบเพื่อทำการทดลอง และสิ่งสำคัญครับ คุณต้องทำให้ต้นแบบนี้มีต้นทุนที่ถูกที่สุด ทำยังไงก็ได้ครับ ให้เกิดการลงทุนน้อยที่สุดในการทำต้นแบบนี้ ในการที่จะเอามันไปทดลอง แต่คำว่าต้นทุนต่ำเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าใช้เงินที่ถูกที่สุดแล้วดีที่สุด คุณจะต้อง balance กันให้ดีนะครับ ต้นทุนถูกที่สุด แต่คุณจะต้องเก็บ feedback จาก user ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด นี่คือ key สำคัญ คุณต้องสมดุลระหว่าง 2 สิ่งนี้ ถ้าลงทุนมากไป คุณจะมีรอบเพื่อใช้ในการทดสอบไอเดียของคุณที่น้อยมาก เพราะแต่ละรอบที่คุณทำต้นแบบลงไปครับ มันจะมีต้นทุนที่สูง ในขณะที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณลงทุนน้อยเกินไป คุณไม่สามารถที่จะเอาไอเดียนี้ไปใช้ในการวัดผล user ได้อย่างจริงจัง อันนี้ก็จะเป็นปัญหาขึ้นมาเช่นกัน ดังนั้นต้องสมดุลนะครับทำต้นทุนให้ถูกที่สุด แต่วัดผลไอเดียด้วยวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด สมดุลระหว่าง 2 สิ่งนี้ได้ มันก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้นมาในทันทีครับ ข้อที่ 4 อันนี้สำคัญมากครับ หากคุณทำข้อที่ 1 2 และ 3 แล้ว แต่คุณไม่ได้ทำข้อที่ 4 หมายความว่าคุณยังไม่จบกระบวนการของการทำ UX Design ครับ ข้อที่ 4 ก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องทดลองจริงเสมอ อันนี้เป็นโจทย์ที่ยากที่สุด จากการที่ผมทำเวิร์กช็อปมากับหลายกลุ่มเนี่ย ส่วนที่ยากที่สุดก็คือการเอาไปทดลองจริงๆ หลายคนมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดี มีไอเดียที่ดี แล้วก็ทำ prototype ได้ดีด้วย แต่หลายคนครับรู้สึกว่าพอจะเอาไปทดลองจริงๆกับ User จะรู้สึกกล้าๆกลัวๆครับ หากคุณไม่เอาไปทดลองจริงกับ User หมายความว่าคุณก็ไม่เห็นผลลัพธ์จริงๆ ของตัว Product ของคุณ คุณจะไม่ได้เห็นคุณค่าจริงๆของไอเดียของคุณ ดังนั้นคุณจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเอาไอเดียของคุณไปทดสอบกับ User ที่เป็นตัวจริงอยู่เสมอครับ และข้อที่ 5 หากคุณทำ4ข้อนั้นแล้ว แต่คุณไม่ได้ทำข้อที่5เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนที่สำคัญมากครับ นั่นก็คือคุณจะต้องสร้างการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ คุณจำเป็นที่จะต้องเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ วิเคราะห์ข้อมูลอย่างเป็นระบบ และก็เอาข้อมูลแต่ละอย่างมา cross กันมาเช็คกันอยู่เสมอ คุณจะต้องสร้างการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากไอเดียไม่ถือว่าเป็นปัญหาครับตราบเท่าที่คุณยังคงเรียนรู้สิ่งที่มีประโยชน์จากสิ่งที่คุณได้ทดลอง ดังนั้นครับจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่คุณจะต้องมีกระบวนการการทดลองและเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่า แล้วกระบวนการในการทำ UX Design มันมีกระบวนการทำงานอย่างไรบ้างนะครับ หากพูดถึงกระบวนการการทำ UX Design อันที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ หรืออันที่ผมใช้บ่อยๆเนี่ยมันก็จะมี 3 ตัวหลัก อันที่ 1 ก็คือกระบวนการของ Design Thinking อันที่ 2 ก็คือกระบวนการที่ชื่อว่า Lean UX และก็อันที่ 3 ก็คือกระบวนการที่มีชื่อว่า Google Design Sprint 3 อันนี้คือ core หลักๆ ที่มักจะถูกพูดถึงบ่อยๆ แล้วก็มีการนำมาใช้งานกันค่อนข้างบ่อยพอสมควรเลยครับ แต่ผมจะขออนุญาตนะครับไม่ลงรายละเอียดของทั้ง 3 อัน เพราะถ้าลงรายละเอียดเนี่ยต้องใช้เวลาเยอะมากเลย ผมจะสรุปออกมาง่ายๆครับว่าทั้ง 3 กระบวนการที่ผมพูดถึงเนี่ยมันมี core หลักที่ทุกๆกระบวนการจำเป็นที่จะต้องทำอยู่เสมอครับ ประกอบด้วยอะไรบ้าง มันมีอยู่ 3 อย่าง อันที่ 1 คือเรียนรู้ครับ คุณทำ Design Thinking คุณก็ต้องเรียนรู้ คุณทำ Lean UX ก็มี Build Measure Learn คุณก็ต้องเรียนรู้ คุณทำ Google Design Sprint คุณก็ต้องเรียนรู้ ดังนั้นในทุกกระบวนการต่างให้ความสำคัญและพูดถึงว่าเราจะเรียนรู้ได้อย่างไร ในพฤติกรรมที่แท้จริง ในความต้องการที่แท้จริงของ User ครับ อันที่ 2 ก็คือเรื่องของความสร้างสรรค์ การสร้างความแปลกใหม่ การเติมไอเดียใหม่ๆ การเติมไอเดียแปลกๆ ลงไป Creativity ยังคงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะทุกครั้งที่เราเรียนรู้แล้วก็เข้าใจปัญหาแล้วครับ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้าง solution มา เน้นปริมาณเลยนะครับ สร้าง creativity ออกมาจำนวนเยอะๆ เพื่อให้เรามี solution ในการนำไปทดลองได้อย่างหลากหลายครับ และสุดท้ายทุกกระบวนการก็พูดถึงเรื่องนี้ นั่นก็คือทดลองครับ ไม่ว่าจะเป็น Design Thinking Lean หรือ Google Design Sprint ต่างก็ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่าการ testing ครับ คุณจำเป็นที่จะต้องทดลองจริง ๆ เสมอ คุณจะเอาแค่ข้อมูล เอาแค่ knowledge เอาแค่คำสัมภาษณ์หรือ requirement ของ user มา แล้วก็ทำ product ออกไปเลย แค่นั้นไม่เพียงพอ คุณต้องทดลองก่อนเสมอครับว่าไอเดียที่คุณได้รับมาจาก user หรือไอเดียที่คุณคิดขึ้นมาเองอะ่ะมัน work จริง ๆ หรือเปล่า มันใช้งานกับ User แล้ว User มีความคิดเห็นยังไง User รู้สึกยังไง คุณจำเป็นที่จะต้องทดสอบมันอยู่เสมอครับ ดังนั้นมันคือ 3 สิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้นะครับ การสร้างสรรค์ แล้วก็การทดลอง ทีนี้ถ้าเราพูดถึงการทดลองแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะวัดผลมันยังไง หลายคนที่อยากรู้นะครับ ผมแนะนำเลยครับ วิธีการวัดผลมันมีอยู่เยอะมากครับ ถ้าเกิดมีคำถามขึ้นมาว่า วิธีไหนดีที่สุด ผมจะตอบว่าไม่มีครับ แต่สิ่งที่คุณควรทำที่สุดคือ คิดให้น้อยที่สุด และทำการเก็บข้อมูลจากการทดลองให้ได้มากที่สุดแทนครับ เวลาที่เราออกแบบวิธีวัดผลนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าเครื่องมือนี้วิธีนี้เหมาะที่สุดไม่ใช่ครับ คุณจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเอาเครื่องมือนี้กับวิธีวัดผลนี้มาทำการทดลองจริง ๆ แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์มากขึ้นครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้กับวิธีวัดผลแบบนี้มัน work กันหรือใช้งานได้จริงมากน้อยแค่ไหน ดังนั้นครับเคล็ดลับสำคัญคือทำการทดลองบ่อยๆ คุณจะต้องสร้างสรรค์ทั้งตัว Product แล้วก็สร้างสรรค์ทั้งวิธีวัดผลไปควบคู่กัน แต่ผมจะให้ไอเดียเบื้องต้นครับ มันมีอยู่ 4 วิธีหลักๆ ที่คุณจะวัดผลได้ครับ 1. วัดจาก Data ของระบบเลยครับ ทุกครั้งที่คุณ design Product คุณจำเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะต้องใส่วิธีการวัดผลไปด้วยอยู่เสมอ แนะนำนะครับ ควรมีอยู่เสมอ ทันทีที่คุณออกฟังก์ชันใหม่ปุ๊บ ตัวฟังก์ชันนั้นจะต้องมี การเก็บข้อมูลบางอย่าง เพื่อใช้ในการวัดผลควบคู่ไปด้วยเสมอ อย่างเช่น คุณอาจจะทำหน้าของ Register คุณอาจจะวัด Success Rate หรือ Error Rate หรือ Time Spent ระยะเวลาที่ใช้ในการทำ Register ว่าใช้เวลาสั้นลงหรือมากน้อยต่างกันยังไง ดังนั้นมันจำเป็นอย่างยิ่งครับ ที่คุณจะต้องวิเคราะห์แล้วก็ประเมินไอเดียพวกนี้อยู่เสมอครับ อันที่ 2 คุณจะต้อง interview คุณจะต้องมีการสัมภาษณ์ คุณจะต้องทำการเก็บข้อมูล พูดคุยกับ user แบบที่เป็นทางการแล้วก็ไม่เป็นทางการ สามารถทำได้ทั้ง 2 รูปแบบเลยครับ โดยเฉพาะไม่เป็นทางการ พูดคุยกับเขาบ่อยๆ สื่อสารกับเขาบ่อยๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นการพูดกันโดยตรงก็ได้นะครับ อาจจะสื่อสารกันผ่านแชท สื่อสารกันผ่านอีเมล ก็ถือว่าเป็นข้อมูลจากการ interview รูปแบบหนึ่งได้ครับ อันที่ 3 คุณต้อง observe คุณต้องสังเกตพฤติกรรม ควบคู่ไปกับการ interview เสมอ ดูพฤติกรรมของเขาว่าเขาใช้งานยังไง เขามีพฤติกรรมยังไง เขามีลักษณะท่าทาง มีสีหน้าสีตาความรู้สึกอย่างไร ในระหว่างที่ใช้งาน Product ของเรา และอันที่ 4 Survey ครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย survey เหรอ มันเชื่อถือได้เหรอ มันเหมาะเหรอ อย่าลืมนะครับว่า survey เนี่ยเป็นการเก็บข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ เวลาที่เราจะวิเคราะห์ข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่งจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีการเก็บข้อมูลทั้งเชิงปริมาณ แล้วก็เชิงคุณภาพ แล้วค่อยเอาข้อมูลเหล่านี้ครับมา cross กันครับ มาเปรียบเทียบกัน เพื่อหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นได้ ดังนั้นครับมีเครื่องมืออยู่มากมายเลยให้คุณนำไปเลือกใช้ในการวัดผล ดังนั้นเอาไปเลือกใช้ให้เหมาะนะครับ อันต่อมาหลายคนที่อยากเปลี่ยนสาย หรือหลายคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันควรจะไปเรียนรู้เรื่อง UX UI Design ดีหรือเปล่า ใครที่มีความขัดข้องใจอยู่ในเรื่องนี้ ผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วกันสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนสาย เดี๋ยวผมจะแยกนะครับเป็นสาย Tech และก็ Non Tech เพื่อเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าแต่ละสายเนี่ยถ้าอยากเปลี่ยนมาทำ UX UI Design คุณต้องทำอะไรบ้าง เริ่มที่สาย Tech ก่อนครับ คนที่อยู่ในสาย Tech ไม่ว่าคุณจะเป็น Front End Developer Back End Developer จะเป็น Tester จะเป็น SA จะเป็น PM หรือจะเป็น BA นะครับ ใครก็ตามที่อยู่ใกล้ชิดกับ Product เนี่ยผมบอกเลยว่าคุณเปลี่ยนสายง่ายมาก แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ดีกว่าครับ อย่ามองแค่เรื่องของการเปลี่ยนสาย ผมอยากให้มองอย่างนี้เลยครับ มันคือ skill ที่คุณสามารถ add on เพิ่มไปได้ หมายความว่าถ้าเกิดคุณเป็น front end คุณอยากจะเพิ่มทักษะด้าน UX UI Design เพิ่มได้เลย และมันจำเป็นอย่างยิ่ง ทุกคนที่อยู่ในส่วนของการทำโปรเจกต์มันจำเป็นอย่างยิ่งครับ ที่คุณจะต้องมีความรู้ด้าน UX และก็ UI Design ดังนั้นครับ ใครที่อยากจะเปลี่ยนสายหรือใครที่อยากเพิ่มเติม สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนทำได้อย่างแน่นอนครับ กลุ่มที่ 2 กลุ่มของ non tech สายที่เป็น non tech จริงๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าใครก็ตามที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับคน ทำงานเกี่ยวข้องกับ Product ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ Service UX UI คือตัวเติม skill ที่ดีครับ หากคุณเป็น Marketing ที่มี UX UI คุณจะเห็น Product ได้ชัดเจนขึ้น หากคุณเป็น HR ที่มี UX UI คุณจะเข้าใจ User หรือพนักงานในองค์กรมากขึ้น หากคุณเป็นเซลล์คุณจะเข้าใจลูกค้าของคุณมากขึ้น แล้วก็เข้าใจ Product ของคุณได้มากยิ่งขึ้น คุณจะรู้ว่าอะไรคือ Solution ที่สำคัญที่สุดของ User ได้ครับ ดังนั้นสำหรับสาย Non-Tech นะครับ คุณสามารถเพิ่มเติม skill เหล่านี้ไปได้ เพื่อที่จะทำให้งานของคุณนะมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครเรียนรู้แล้วแล้วเกิดชอบแล้วเกิดสนใจอยากเปลี่ยนไปเป็น UX UI คุณก็สามารถที่จะค่อยๆ fade ตัวเองออกจากงานเก่า แล้วเข้าสู่สายในการออกแบบ UX UI Designer ได้ครับสำหรับใครที่สนใจครับอยากจะเริ่มเรียนรู้ด้าน UX UI Design ผมขอนำเสนอนะครับ UX UI Design Bootcamp กับ 15 สัปดาห์ที่เราจะได้ลงมือทำการเรียนรู้อย่างจริงจัง เพื่อที่จะพัฒนาทักษะด้าน UX และก็ UI Design 15 สัปดาห์ประกอบด้วยอะไรบ้าง ผมจะค่อยๆ เล่าให้ฟังแล้วกัน ในสัปดาห์ที่ 1 เราจะเริ่มต้นด้วยการเรียนรู้พื้นฐานของทั้ง UX Design และ UI Design เราจะมาปูพื้นนะครับ มาจูนคอนเซปต์แล้วก็มุมมองให้ตรงกันว่า UX คืออะไร UI คืออะไร มันมี value อะไร มันมีทฤษฎีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง ในสัปดาห์ที่ 2 เราจะมาลงลึกกันใน process ของการทำ UX Design ทุกคนนะครับจะได้เริ่ม empathy user อย่างจริงจัง ด้วยการทำ persona ด้วยการทำ empathy map เราจะวิเคราะห์พฤติกรรมของ user แบบลึกๆ ด้วย customer journey กัน และก้าวเข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 เราจะต่อยอดด้วยการลงลึกถึงทฤษฎีการออกแบบ UI Design และการเริ่มต้นใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Figma กันครับ ทุกคนจะได้เรียนรู้นะครับในการออกแบบ UI Design ทั้งในเชิงทฤษฎีและเชิงปฏิบัติไปพร้อมๆ กันเลย สัปดาห์ต่อมาเราจะเริ่มลงรายละเอียดแต่ละชิ้นส่วนแต่ละ component ของการออกแบบ UI Design กัน เราจะเรียนรู้การออกแบบการสร้างปุ่มต่างๆ การทำ Text Field การทำการ์ด การทำ list เราจะเรียนรู้ทฤษฎีสลับกับการลงมือปฏิบัติจริงๆ ด้วยโปรแกรม Figma ทุกคนจะเรียนรู้กันอย่างเป็นขั้นเป็นตอนไป สัปดาห์ต่อมาเราจะเรียนรู้ในเรื่องของการทำ navigation การทำ menus การทำช่อง Search การออกแบบช่อง Search ต่างๆ การทำชีต การทำ Dialog ซึ่งเราจะเรียนรู้ทฤษฎีสลับกับการลงมือปฏิบัติไปอีก 1 สัปดาห์ครับ และเมื่อจบ 2 สัปดาห์นี้เราจะได้ชิ้นส่วนที่ครบครัน สัปดาห์ถัดมาครับ สัปดาห์ที่ 6 เราจะเริ่มออกแบบ Design หน้า UI กันอย่างจริงจัง กับสัปดาห์ที่เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำ web design ทุกคนจะได้เรียนรู้ว่าการทำหน้า landing page ของเว็บมันมีวิธีคิดวิธีมองยังไงบ้าง การออกแบบ Navigation ของเว็บมีอะไรบ้างที่สำคัญ สัปดาห์ที่ 7 ครับ เราจะเรียนรู้ลงลึกในเรื่องของการ Design mobile application การทำหน้า home screen ต่างๆ การ Design process แต่ละหน้าของหน้า Mobile Application ต่อมาในสัปดาห์ที่ 8 เราจะได้ลงลึกในเรื่องของรายละเอียด เราจะเรียนรู้วิธีการออกแบบ UI Design ที่สามารถใช้งานได้กับทั้งเว็บแล้วก็ Mobile App ด้วยการ Design ขึ้นมาหน้าเดียวกันเลยครับ และสามารถใช้ได้กับทั้ง 2 แพลตฟอร์มเลย ต่อมาสัปดาห์ที่ 9 เมื่อเราเรียนรู้ในเรื่องของการทำ UI อย่างครบครันแล้ว เรารู้แล้วว่าเราจะ Design หน้า UI ขึ้นมาได้อย่างไร เราจะลงลึกในทฤษฎีและก็เครื่องมือที่ช่วยให้การออกแบบ UX และ UI Design มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ โดยการใช้สิ่งที่เรียกว่า Information Architecture Information Design แล้วก็ Interaction Design ครับ สัปดาห์ที่ 10 ครับ เราจะเรียนรู้กันอย่างจริงจังในเรื่องของจิตวิทยาการออกแบบ UX เราจะเรียนรู้ในเรื่องของการทำ Usability Design อย่างไรให้เกิด Usability ใช้งานง่ายที่สุดกับ User ครับ สัปดาห์ที่ 11 อย่างที่ผมบอกเสมอการทดลองสำคัญที่สุดในกระบวนการของ UX Design สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้วิธีการ test ในแบบต่างๆ การสร้างกระบวนการการ test การออกแบบกระบวนการการ test แล้วก็ลงมือ test กันอย่างจริงจัง สัปดาห์ที่ 12 หลังจากที่เราอะครับรวบรวมผลงานของเรามาอย่างต่อเนื่อง เราจะเอาผลงานทั้งหมดมาออกแบบสิ่งที่เรียกว่า UX UI Design Portfolio กัน เราจะมาเริ่มสร้าง Portfolio เพื่อแชร์ให้กับคนอื่น เพื่อใช้ในการสมัครงาน Design Portfolio ให้มันมีประสิทธิภาพยังไง สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้กันครับ สัปดาห์ที่ 13 เราจะต่อด้วยสิ่งที่เป็น core ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับ UX UI Design ในยุคนี้ นั่นก็คือการออกแบบ Design System มันคือการออกแบบที่จะทำให้องค์กรทั้งองค์กร สามารถที่จะ control ควบคุมการออกแบบ UX UI ทั้งหมดของตัวเองได้ ด้วยการออกแบบดีไซน์ทั้งหมด เพื่อใช้กับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดขององค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ สัปดาห์ที่ 14 ผมจะมาแชร์ให้ทุกท่านได้เห็นกันนะครับว่าเมื่อ UX UI เนี่ยต้องไปทำงานร่วมกับคนอื่น ต้องไปสื่อสารกับคนอื่น มีทักษะมีเครื่องมืออะไรบ้างที่สำคัญ ผมจะแถมท้ายด้วยการเอา Agile มาใช้กับงาน UX UI Design ด้วย ว่าเราจะมาเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของ UX UI Design ด้วยการทำงานแบบ Agile กันครับ และสัปดาห์ที่ 15 เป็น Special Week อย่างที่บอกเมื่อจบการเรียนรู้ทุกคนจะมีโปรเจกต์ของตัวเอง ทุกคนจะได้สร้างโปรเจกต์ของตัวเองขึ้นมา แล้วเราจะใช้เวลาสัปดาห์ที่ 15 เนี่ยครับในการแชร์ไอเดียกันและกัน ผมจะช่วยสนับสนุนให้ทุกคนสามารถทำโปรเจกต์ของตัวเองออกมาได้ อย่างเต็มรูปแบบแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วย นี่คือ 15 สัปดาห์ครับที่เราจะมาเรียนรู้ร่วมกัน ทุกคนจะได้เรียนรู้ทั้งทฤษฎีนะครับหลักแนวคิดพื้นฐาน จะมีแบบฝึกหัดให้ทุกคนได้ปฏิบัติ และทุกคนจะมีโปรเจกต์จบ ให้ทุกคนได้ลงมือพัฒนาโปรเจกต์ของตัวเองอย่างเต็มรูปแบบด้วยครับ และจบท้ายด้วย ผมจะพาทุกคนสร้าง portfolio แล้วก็ให้ทุกคนครับสามารถที่จะแชร์ผลงานของตัวเอง ให้กับคนทั่วไปได้เห็นผลงานของตัวเองได้ และนี่คือคอร์ส UX UI Design Bootcamp ครับกับ 15 สัปดาห์ที่จะฝึกฝนคุณอย่างเต็มที่เพื่อให้คุณกลายเป็น UX UI Designer ตัวจริงครับ แล้วพบกับผมครับพีรพลตัจจยะในคอร์ส UX UI Design Bootcamp แล้วมาเจอกันนะครับ